ไม่รู้งานใครกันละวะนะตอนเนี้ยตอนนี้ฟังเพลงอยู่ โอ้โหไม่มีไม่มีปีไม่มีคุยอะไรเลยอยู่ๆก็ลงกันมาเลย
ปกติเนี่ยตกนิดๆนะ
ห้องน้ำอยู่ตรงข้างเวที
โอ้ดูนะครับคนแขกก็เยอะเต็มด้วยนะครับ นักร้องก็กำลังร้องเลยเนี่ยต้มยำยังไม่ได้ออกเลยครับ ออกไปนิดเดียวเอง
เขาบอกว่ามันมาจากบางโปงมา
โอ้โหตายแล้วนึกอยู่แล้วมันตอนเย็นก็โอ้โหนักดนตรีนี่เป็นห่วงเครื่องอะไรคุมเครื่อง
จัดงานนี่มีเต็นท์ด้วยนะเรียบร้อยเลย
ใช่ไหมหน้ามีอยู่เนาะ
ตอนแรกผมนึกว่าจัดที่วัดผมไปที่วัดมาที่นั่นนะผม
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจัดตอนไหนแล้ว โอ้โห อย่างหนักเลยตายแล้ว ครับนะฮะ ตอนนี้โต๊ะที่ยังไม่ได้ออกต้มยำก็เยอะเลยนะครับดูผมก็ดูดนตรีแขกนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอดได้บุญได้กุศลกันทั่วหน้าเลย โอ้ยอย่างหนักเลยครับพระพิรุณ
ได้บุญเยอะครับได้บุญเยอะครับ
ได้บุญเยอะได้บุญเยอะครับได้บุญเยอะ อ่าอ่าอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมาก